ถ้าวันนี้เลือกได้อยากใช้ชีวิตเป็นอุทาหรณ์หรือเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนคะ พี่เชื่อเลยนะว่าทุกคนคงจะเลือกใช้ชีวิตให้เป็นแรงบันดาลใจใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ชีวิตให้เป็นอุทาหรณ์ให้คนอื่นเนี่ยชีวิตเราไม่น่าจะดีสักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งวันนี้ชีวิตของพีทเองเนี่ยก็มีโค้ชชีวิต และพีทก็จะนำหกหลักที่โค้ชชีวิตสอนพีทมา มาแบ่งปันทุกคนผ่านคลิปนี้ค่ะ และข้อที่หนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการที่เราต้องออกจาก comfort zone ให้ได้ค่ะทุกคน ก็คือโซนปลอดภัยของชีวิตเรา หลายๆคนไม่กล้าเสี่ยงกับอะไรเลยนะคะ เพราะว่ากลัวอะไรหลายๆอย่าง กลัวความผิดพลาด กลัวความล้มเหลว แต่เชื่อเถอะนะคะ ความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน comfort zone หรอกค่ะ และคนสำเร็จทุกคนเนี่ยเขาสามารถทะลุ comfort zone ของตัวเองออกมาได้ ด้วยการกล้าตัดสินใจและเสี่ยงในการลงมือทำอะไรบางอย่าง ข้อที่สองค่ะ ก็คือเรื่องของการบริหารการเงินค่ะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีรายได้เยอะ แต่รายจ่ายก็เยอะเช่นกัน มันเลยทำให้เราไม่มีรายเหลือหรือการเงินเราพัง ดังนั้นเวลาเรามีรายได้อะค่ะ เราควรจะเก็บก่อนสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก็บก่อนใช้นะคะ ไม่ใช่ใช้แล้วค่อยเก็บ เพราะถ้าใช้แล้วค่อยเก็บเนี่ย สุดท้ายมันก็จะไม่ได้เก็บนั่นเองค่ะ และการลงทุนที่ดีที่สุดนั่นก็คือการลงทุนกับความรู้ การลงทุนกับตัวเราเองนะคะ อย่าลืมลงทุนกับตัวเราด้วยนะ ข้อที่สามค่ะ นั่นก็คือ ข้อที่สามนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือการเลือกคบคนค่ะ หรือการเลือกคบเพื่อน วันนี้หลายๆคนเกรงใจ เป็นคนขี้เกรงใจไม่กล้าปฏิเสธ แต่คุณรู้ไหมคะว่าคนสำเร็จทุกคนเนี่ยเป็นคนที่กล้าเลือกค่ะ เลือกที่จะเพื่อน เลือกที่จะเลือกเพื่อนที่เป็นพลังค่ะ ไม่ใช่เลือกเพื่อเป็นภาระ เลือกคนที่จะพากันไปดีค่ะ ไม่ใช่พากันไปในด้านที่แย่ ดังนั้นเนี่ยการเลือกเพื่อนหรือการเลือกสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ถ้าวันนี้เราอยู่ห้อมล้อมกับคนฉลาดสักห้าคน คนฉลาดคนที่หกจะเป็นเรา แต่ถ้าวันนี้เราอยู่กับคนที่แย่สักห้าคน คนแย่คนที่หกก็จะคือเรานั่นเองค่ะ ดังนั้นจงเลือกเพื่อนให้ดีนะคะ และเรื่องต่อไปค่ะ ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงและการเรียนรู้ค่ะ โลกทุกวันนี้แม้แต่การทำธุรกิจออนไลน์มันก็เปลี่ยนไปเยอะนะคะ เราจะเห็นเลยว่าตอนนี้ เอ ไอ กำลังมาแรงมาก และเรานี่แหละค่ะ ก็อย่าลืมที่จะเรียนรู้และใช้ เอ ไอ ให้เป็นประโยชน์กับธุรกิจของเรา อย่าหยุดเรียนรู้นะคะทุกคน โลกเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน ความรู้ที่เรามีก็ต้องพัฒนาขึ้นในทุกวันด้วยค่ะ ข้อต่อไปค่ะ คือเรื่องของการพนันหรืออบายมุขทั้งหลายนะคะ สิ่งนี้ไม่ว่าเราจะสำเร็จอยู่จุดไหนก็ตาม ต่อให้เราสำเร็จไกลๆแล้วเนี่ย เราเนี่ยก็อาจจะพลาดมาได้ด้วยการที่เราติดอบายมุข ไม่ว่าจะเป็นการเล่นหวย การเล่นการพนัน หรือว่าอบายมุขต่างๆ สุราต่างๆ เชื่อเถอะนะคะ มันไม่มีผลดีกับเราเลยสักอย่าง ดังนั้นถ้ายังไม่ได้เข้าไปยุ่ง ก็อย่าเข้าไปยุ่งกับมันเลยนะคะ และอีกข้อหนึ่งค่ะ ข้อสุดท้ายสำคัญมากๆนะคะ เวลาที่เรามีแล้วเนี่ยเราอย่าเป็นคนโลภ อย่าเป็นคนที่ฉวยโอกาสหรือใช้ความสำเร็จในทางผิดๆ ยิ่งเราสำเร็จเรายิ่งต้องเป็นคนให้นะคะ ยิ่งมียิ่งให้ ยิ่งหวงก็ยิ่งหายค่ะ อย่าโลภนะทุกคน เราจงประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยความดีค่ะ อย่าประมาทในบุญ อย่าประมาทในความดี แล้วก็ยึดถือความดีความถูกต้องเป็นหลักนะคะ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่โค๊ชชีวิตเขาได้สอนพีทมาค่ะ